ผมทำพังอยู่น่าจะร่วม สามสี่ เดือน กล้าพูดเลยจริงๆ หมดเนยร่วมร้อยกิโล ออกมากี่ทีก็แบนแบนแบนท้อแท้นะ แต่ไม่เลิก ถ้าเรามองว่าเป็นพิซซ่ากับครัวซองเนี่ยมันยาก
เออ
แต่ถ้าเรามองว่ามันคือแป้งกับเนยเนี่ยมันง่าย มองให้กว้างขึ้น
วันนี้ เราพาทุกคนมาอยู่ปริมณฑลได้ไหมโซนขอบระหว่างเกือบจะไปนนทบุรีแล้วหน้าปากซอยเนี้ยคือเลียบคลองประปาประชาชื่น เราจะพามาพบกับยอดฝีมือคนหนึ่งในด้านเบเกอรี่เขาบอกเลยว่าครัวซองร้านเขาเนี่ยมีที่เดียวในโลกคิดค้นขึ้นมาเองนี่มาถึงแล้วร้านอยู่ข้างหลัง Light Croissanterie สวัสดีครับ
ชื่อไมค์ธัญกรครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตรงนี้หมู่บ้านพงเพชรเจ็ด
แต่จริงๆ search ชื่อก็เจอร้านง่ายกว่าปะ
ชื่อร้านก็เจอง่ายกว่า
อ่ะใครที่กลัวมาไม่ถูกนะ Light Croissanterie กดเข้าไปใต้คลิปก็ได้มันจะมีลิงก์แปะอยู่นะ พิเศษยังไงครัวซองเรา
ครัวซองที่ร้านเนี่ยเป็นครัวซองที่คิดสูตรขึ้นมาเองจากการเดินทาง
อืม
ผมใช้ base ของการทำพิซซ่าแบบอิตาเลียนเป็นครัวซอง
พิซซ่า
พิซซ่าครับ
รวมร่างกับครัวซองนี่นะ
รวมร่างกับครัวซองอ่าฟิวชั่น
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แปลกนี่ไม่เคยไม่เคยเจอจริงแต่หน้าตามันก็ดูปกตินะทุกคนมาดูนี่คือครัวซองใช่ไหมที่พูดถึง
ครับ แต่มันดี ครับใช่ครับโดยปกติครัวซองเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบหลักๆเขาจะกำหนดว่าความชื้นประมาณเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่แต่ของเราปรับส่วนประกอบทั้งหมดให้มันไปเป็นพิซซ่าเลยก็คือถ้าเราเอาเนยออกเนี่ยเอาแป้งเราไปทำพิซซ่าได้เลย
อ่า อืม ฮะ
คือโดยส่วนมากอะแป้งครัวซองเนี่ยเขาจะใช้เป็น ที สี่สิบห้า กันจะเป็นแป้งที่มาจากแกนกลางของเม็ดข้าวสาลีเขาจะมีการบดละเอียดแล้วก็ร่อนให้มันเนื้อมันเบาแต่ว่าร้านเราอะใช้ตรงข้ามกันเลยคือของเราเป็นเกรนหยาบ
เออ
อืมเนื้อหนักคือมันทำให้ครัวซองเราอะเวลามันพองขึ้นมาเนี่ยมันจะพองไม่ขึ้นผมเลยต้องคิดค้นเทคนิคขึ้นมาเองเป็นการที่ทำให้อบแล้วตัวเนื้อครัวซองเนี่ยมันระเบิดพองขึ้นมาเพื่อสู้กับตัวโครงสร้างของขนมปัง น้ำตาลตัวนี้เรา custom สั่งมาจากโรงงานที่สนิทกันก็จะเป็นน้ำตาลไม่ขัดสีมันจะมีส่วนประกอบของพวกโมซาเลสก็คือพวกกากน้ำตาลมันทำให้กลิ่นมันนวลกว่าแล้วก็สีครัวซองจะเข้มขึ้นมานิดนึงเกลือนี่ก็เป็นเกษตรกรที่รู้จักการอุดหนุนกันมานานแล้วเขาทำเกลือเอง
มีอะไรในเนี้ยไม่เหมือนที่ชาวบ้านเขาใช้กันบ้างไหมหรือมีอะไรที่เหมือนบ้างไหม
ถ้าโดยพื้นฐานโดยแบบส่วนมากไม่มีไม่เหมือนเลย
เออ ใน อย่างพวกการทำกรรมวิธีพวกเนี้ยเราเรียนรู้มาจากไหนอะพี่
เคยเรียนอยู่ที่เลอกอร์ดองเบอร์ดุสิตครับ คือตอนแรกเมื่อก่อนผมเคยเป็นช่างภาพ ช่วงที่ระหว่างจะไปรอเรียนต่อที่เยอรมัน ที่บ้านก็เลยแบบให้ไปเรียนทำอาหารก่อน เพราะผมไม่รู้ว่าที่เยอรมันเนี่ยกฎหมายในการทำงานเขาอะเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายก็ที่บ้านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็เลยไม่ได้เดินทางต่อ ก็คือไม่ได้ไปเรียนต่อที่เยอรมัน เนื่องจากก่อนหน้านี้เป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ เป็นที่รู้กันว่าเวลาทำอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ย ถ้าเราหายไปจากวงการหลายๆเดือนเนี่ยงานหายตามด้วย
อืม
นั่นก็เลยเป็นเหตุให้ผมต้องเปลี่ยนอาชีพกระทันหันเพื่อมาหาเงิน
คือ
ก็เลยเปิดแบรนด์ทำคุกกี้กับบราวนี่ ก็เป็นสูตรคิดเองเหมือนกัน
เออ แล้วตอนนั้นคิดกับตัวเองไหมว่าแบบเราจะเอาไงต่อ
ก็ก็คิด แต่ว่าไหนๆเราเพิ่งทำขนมจบมาใหม่ๆ ก็เลยเออลองลองกับมันดูสักตั้งหนึ่ง
แต่ว่าตอนนั้นถึงรู้สึกว่าแบบชื่นชอบการทำขนมขนาดนั้นไหมหรือว่าไง
ตอนแรกอะยังไม่ได้ชอบ เพราะว่ามันเราแค่เราแค่เรียนเรายังไม่รู้ว่างานจริงๆมันเป็นยังไง ก็เลยมาลองทำแบรนด์ พอเราทำแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคกับการชีวิตการทำขนม มันกลายเป็นรูทีนที่เรารู้สึกดี
อันนี้เรามีวิธีการดูยังไง
แบบแบบผมนะ อย่างแรกมันจะเป็นขึ้นเกลียวแบบขนมจีบเนี่ยมันจะเป็นจีบๆเงี้ย แล้วก็ดูตรงบริเวณนี้โดมันจะมันจะฟาด แล้วมันจะเห็นว่าโดมันยืดหรือยัง แล้วก็ ดูผิวว่ามันยังยังหยาบอยู่ไหม
สามอย่างนี้มันสำคัญต่อแป้งครัวซองยังไง
มันเป็นหนึ่งในการช่วยดูว่ากระบวนการสร้างกลูเตนว่ามันได้แล้วหรือยัง ถ้ากลูเตนเรียงไม่ดีกลูเตนยังสร้างไม่สมบูรณ์หรือกลูเตนขาดแทนที่จะได้ครัวซองอ้วนๆก็จะได้เป็นครัวซองฟีบๆเสร็จปุ๊บเราก็เช็คโด จริงๆไม่ควรใส่ถุงมือนะพอเช็คอุณหภูมิโดว่าโดยังเย็นอยู่ไหม ก็อันนี้ก็แล้วแต่สูตรของแต่ร้านว่าจะเป็นอุณหภูมิที่เท่าไหร่ เป็นโดครัวซองที่เรา พักไว้แล้ว
อ่า
มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปกติที่นี่กว่าจะได้ครัวซองเสร็จใช้เวลานานแค่ไหน
เร็วที่สุด สาม วันครับ
<laughs> นี่เร็วสุดแล้ว
เร็วสุดแล้ว สามวัน
เออ ปกติแล้วการทับเนยเนี่ยมันมีชั้นของแต่ละคนถูกไหม
ใช่ครับ
มีผลยังไง
อ่าเนื้อสัมผัส ความแน่น ความเบา อยากให้พงถี่ก็ layer ก็เยอะหน่อย
เนยที่นี่ใช้เนยของประเทศไหนบอกได้ไหม
เนยฝรั่งเศสครับ
ทำไมต้องเป็นฝรั่งเศสครับ
จริงๆอ่ะเนยอ่ะมันก็ไม่ได้มีแค่ฝรั่งที่ฝรั่งเศส
มีทั้งโลกอ่ะ
ครับมันมีแบบนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยคือเนยตัวเนี้ยมันเป็นเนยที่
เออ
อย่างแรกเขามี เอ โอ พี แล้วก็เป็นเนยที่ผมใช้มานานแล้วครับ แล้วก็ค่อนข้างสนิทสนิทกับเนยแล้ว
ก็คือคุ้นเคยแหละเอาง่าย
ใช่ คือคุ้นเคยกับเนยตัวนี้อยู่แล้วและรวมถึงสถาบันที่ผมไปเรียนที่ฝรั่งเศสอ่ะ
ๆอ่า
ก็ใช้เนยตัวนี้เหมือนกัน ครัวซองที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดอะไรมากขนาดนั้น มีตั้งแต่แบบแป้งหนาแป้งบาง layer น้อย layer เยอะ แต่ว่าหลักๆเขาก็ซีเรียสแค่ว่าเออครัวซองเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะ layer ต้องเห็นชัดเจน ฟองข้างในเนี่ยจะพงใหญ่พงเล็กก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ใช่เป็นพงละเอียดแบบขนมปัง
อ่า
แล้วก็ช่วงตอนที่เรียนจบแล้ว แวะไปเยอรมันก่อน ไปเอาความรู้เรื่องเกี่ยวกับการหมักแป้งบ่มแป้ง
อืม อ่า
แล้วก็เยอรมันจะดังมากเรื่องการแบบทำ sourdough ทำ wheat พวก wheat หมายถึงว่าสาลีธัญพืช
อ๋อ
อ่าตัวเขากลิ่นมันจะหอมมากกว่าทางฝรั่งเศส
อ๋อ
ครับได้ประมาณนึงแล้วเราก็มาแวะต่ออันนี้สำคัญมากก็คือกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย เป็นต้นกำเนิดของครัวซอง ก่อนที่เราจะมา adapt พวกนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องไปเข้าใจต้นกำเนิดให้ได้มากที่สุดก่อน
เออ
ผมอะเรียนสถาปัตย์มาก่อนที่เราจะมาออกแบบอะไรก็แล้วแต่เราต้องเริ่มจาก drawing นั่นคือพื้นฐาน การที่ผมจะทำครัวซองที่มัน adapt ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนผมก็ต้องไปรู้จักพื้นฐานมันก่อน จนไปถึงอิตาลีปุ๊บมันเป็นพิซซ่าที่เราไม่รู้จักไปทานเสร็จปุ๊บประทับใจพิซซ่ามากเพราะพิซซ่าเขาทั้งเหนียวนุ่มตรงขอบก็แบบกรอบบางๆไม่ได้เป็นแข็งๆหนาๆ
เออ เออ
แล้วเรามองว่าพิซซ่ามันก็แป้งแต่ character ทำไมมันไม่เหมือนครัวซองแล้วทำไมเราไม่เอาแป้งพิซซ่ามาทำครัวซอง
คิดตั้งแต่วันนั้นเลย
คิดตั้งแต่ตอนนั้นเลย base ทุกอย่างร้านเราอ่ะคือมาจาก dough พิซซ่าพอเป็น
อ่า
sourdough เราก็ต้องทดลองด้วย
คำว่าโดพิซซ่าเนี่ยคือแป้งแบบเดียวกับที่ใช้ในร้านพิซซ่าเลยถูกไหม
คือคำว่า dough dough พิซซ่ากับแป้งพิซซ่าเหมือนกัน คือตัว dough อ่ะคือเราผสมแบบทั้งแป้งทั้งอะไรมาแล้วให้แบบ texture เหมือนแป้งพิซซ่า
เออเออ
เราแป้งแป้งพิซซ่าเนี่ยหลักๆเลย hydration มันสูงกว่าการทำครัวซอง
อ่า
มันเลยทำให้เราเข้ารูปยาก อันนี้เป็น starter ที่ทางร้านของเราคิดเองอ่ามันคือยีสต์ธรรมชาติ แต่ว่าโดยโดยส่วนมากเนี่ยอ่าโดยปกติเนี่ยยีสต์อ่ะมันจะไม่ถูกกับเกลือ แต่ว่า สิ่งที่เราทำขึ้นมาได้ก็คือเป็นยีสต์ที่ทนทานต่อเกลือ เป็นยีสต์ที่เราเลี้ยงจากเกลือขึ้นมา
เออ
นี่จากการทำขนมก็คือเราลดความเสี่ยงโอกาสในการตายของ ของยีสต์ได้ อย่างที่เรารู้กันว่าเกลือยิ่งบ่มนานน่ะมันจะยิ่งอร่อย หรือเราเรียกง่ายว่ารสอูมามิ
อ่า
อ่ามันจะทำให้มีรสอูมามิในตัวด้วย เพราะอย่างเช่นน้ำปลา
อ่า อ่า
นะกะปิพวกของเนี้ยพวกเกลือที่หมักบ่มนานๆเนี่ยครับมันจะทำให้มีรสชาติที่มันนัวขึ้น
มีใครมาด่าหรอปะว่าแบบมึงบ้าเปล่าทำไปทำไมอะไรเงี้ย
มีเชฟที่ถามไม่แหละบอกมึงหาเรื่องทำปกติให้มันอร่อยก็พอแล้วที่บ้านบอกทำแบบปกติเถอะคือพอเราทำเนี่ยทดลองเนี่ยเราอยู่กับมันทั้งวัน เราอยู่กับมันตั้งตั้งแต่เช้าฟ้ายังไม่สว่าง
เออเออ
ตอนกลับก็แบบฟ้ามืดแล้ว
ใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบจากจินตนาการที่เราคิดไว้ตรงนั้นเนี่ย
ผมทำพังอยู่น่าจะร่วม สามสี่ เดือน กล้าพูดเลยจริงๆ หมดเนยร่วมร้อยกิโล เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอมันหนักแล้วมันไม่สำเร็จ ออกมากี่ทีก็แบนแบนแบนท้อแท้นะ แต่ไม่เลิก ถ้าเรามองว่าเป็นพิซซ่ากับครัวซองเนี่ยมันยาก
เออ
แต่ถ้าเรามองว่ามันคือแป้งกับเนยเนี่ยมันง่าย มองให้กว้างขึ้น แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนเงื่อนไขที่มันผิดเพี้ยนไปจากครัวซองปกติพอสมควร
เราว่าอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดในการทำของที่เขาไม่เคยมีใครทำขึ้นมาก่อนบนโลกให้เกิดขึ้น
ที่ยากที่สุดคือการคิดคิดทฤษฎีในการทำ
แบบ อ่า
ว่าเราต้องขั้นตอนแบบไหนส่วนผสมแบบไหน เพราะว่าเราใช้ขั้นตอนหรือส่วนผสมแบบธรรมดาไม่ได้ อันนี้คือโดครัวซองที่เราเข้าเนยเรียบร้อยแล้วนะเราจะเห็นเป็น layer ด้านข้างของมันครัวซองคือการแป้งมาสลับชั้น layer กับเนย วิธีการดูบางครั้งเขาจะบอกว่าต้องอุณหภูมิเท่ากัน แต่ว่าเนยกับแป้งเนี่ยมันมีหลายประเภท หลักๆของผมเนี่ยก็คือจะดูว่าเมื่อแป้งเนี่ยมันมี texture เดียวกับเนยเมื่อไหร่ ตอนนั้นน่ะมันคือจังหวะที่พอดี
เวลามันสำคัญการเข้าเนยไงครับ
ตัวเนยอ่ะมันจะเริ่มดึงอุณหภูมิจากแป้งมาแล้วมันทำให้แข็งขึ้น แล้วแต่ปัญหาแต่ละเจ้านะ
แล้วส่งผลยังไงครับ
เนยแตกครับครัวซองก็ออกมาไม่สวย
อย่างตอนเนี้ยช่วงหนึ่งมันเป็นเทรนด์มากๆนะครัวซองเคยกลัวไหมว่าแบบไอ้ของที่เราขายมันจะแบบเป็นไปตามเทรนด์ด้วยอะไรเงี้ยจากที่เราพยายามทุ่มเทกับมันมา
เราเราขายของ unique เราไม่ได้ขายของที่ร้านทั่วไปมีขาย ถึงแม้หน้าตามันจะเหมือนกัน แต่ว่ารสชาติมันไม่ได้เหมือน
อืม
เราอ่ะจะไม่ทำเยอะ เราจะไม่ฝืนว่าถ้าลูกค้าแห่กันมา เราก็จะทำแบบสมมุติว่าเราไหวที่สองร้อยชิ้น ก็คือทำแค่สองร้อยชิ้น ถ้ามันทำมากกว่าสองร้อยชิ้นแล้วมันของมันพัง
อืม
เราไม่ทำ เราคุณภาพตัวนำแต่เรายังอยากให้มันเป็น homemade อยู่
นี่อยากให้กล้องดูความสวยงามแบบสามร้อยหกสิบองศาเราจะกินแบบที่คนฝรั่งเศสกินคือไม่หั่นจับบีบกัดจบนี่คือโพรงข้างในคือรสชาติของอันเนี้ยมันจะเป็นลูกครึ่งผสมระหว่างความเป็นครัวซองแป้งพิซซ่านะแป้งพิซซ่าเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของมันคือความหนึบและมีความแบบนุ่มในตัวเปลือกข้างนอกของของแต่ละ layer ของครัวซองเนี่ยมันกรอบแบบบางๆมากๆแล้วพอเรากัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเจอความนุ่มข้างในทันทีพูดอย่างนี้ดีกว่าคนที่แบบไม่ได้ชอบครัวซองในแบบที่กินครัวซองแล้วเลี่ยนหรือเหม็นเนยอ่ะจะชอบอันนี้อยู่ในความนุ่มแบบมีความเป็นขนมปังนิดๆมีความหนึบๆเหมือนแป้งพิซซ่าหน่อยๆซึ่งดีมาก เคยคิดว่าอยากทำให้มันไปถึงไหน
เราแค่อยากทำอะไรแบบใหม่ๆเรื่อยๆ
อืม
คือเราไม่ได้อยากให้มันหยุดแค่แบบขนมปังปอนขนมปังขาวอนาคตเราอาจจะแบบเอาโชกุปังมาใส่กะปิก็ได้หรืออะไรก็
พลิกแพลงมาเรื่อย
ก็แล้วแต่ก็คือไปเรื่อยๆคืออยากให้มองว่าขนมปังมันก็คืออาหารอย่างหนึ่งแต่บ้านเราเราใช้คำว่าขนมขนมมันคือของทานเล่นแต่ขนมปังจริงๆอ่ะมันก็คือข้าวนี่แหละมันคือข้าวสาลีแทนที่เราจะหุงข้าวกับน้ำเปล่าเราก็หุงข้าวกับอย่างอื่นเอาข้าวสวยไปทำข้าวต้ม
ๆอืม อืม อืม อยากทดลองไปเรื่อย
ใช่ใช่ครับ
ๆทุกวันนี้มีความฝันไหม
ความฝันหลักๆก็พัฒนาเบเกอรี่ให้มันไปไกลขึ้นเราอาจจะไม่จำเป็นต้องกินส้มตำกับข้าวเหนียวก็ได้วันหนึ่งเราอาจจะกินส้มตำกับขนมปังก็ได้มันอาจจะดูเพ้อเจ้อนะแต่ มองให้กว้างมันก็คือข้าวมันก็เป็นไปได้
เป็นอีกหนึ่งร้านนะใครอยู่ในโซนเรียกว่านนทบุรีได้ไหม
อันนี้นนทบุรีแล้วครับ
อ่าโซนนนทบุรีหรือจะเป็นโซนแจ้งวัฒนะนะหรือประชาชื่นอะไรเงี้ยมาได้มันมีสั่งผ่านแก๊ปผ่านอะไรได้ไหม
มีโรบินฮูดครับ
อ่าโรบินฮูดก็มีก็วันนี้ขอบคุณเชฟไม้มากครับที่แบบแหมพามาเปิดโลกนะกับครัวซองที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นขนมเนาะที่อยู่ในช่วงขาลงแล้วแต่ว่าวันนี้เราก็พามาเห็นแบบแนวคิดใหม่ๆที่เฮ้ยครัวซองถึงหน้าตามันจะเหมือนกันเนี่ยแต่มันพลิกแพลงเป็นแบบอะไรใหม่ๆได้
ครับ ใช่
วันนี้ขอบคุณคนดูทุกคนมากแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Sauce เรื่องราวกินได้นะครับขอบคุณครับ
ที่เราจะผสมให้ดูวันนี้
อ่า
มันคือ sourdough ผสม root beer
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
อ่า root beer แล้วก็กับมันฝรั่งอบพริกไทยและมอสซาเรลล่าชีส
นี่แยกกันเหรอหรือว่าไง
รวมกันในก้อนเดียวเราต้องตีมาให้กว้างมองว่าเป็นน้ำอัดลม
อ่า
แต่ความจริงอ่ะมันคือทำมาจาก herb
เครื่องเทศ
อ่ามันทำมาจากเครื่องเทศ
ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไรนี่
root beer olive oil
มอสซาเรลล่าพริกไทย
มอสซาเรลล่าพริกไทยมีมันฝรั่งอบอ่า
เชี่ยเฮ้ยพงสวยนะเนี่ย